เป็นยังไงบ้างการออกล่าครั้งนี้ก็ดีขอรับท่านพี่พวกมนุษย์ตายยังน่าสมเพชไม่เสียแรงที่ข้าคอยฝึกสอนเจ้าดังที่ท่านพ่อคาดหวังไว้ท่านพ่อคงจะภูมิใจมากที่เจ้าทำงานนี้สำเร็จนายท่านว่ามาองคชายของตระกูลท่าน ได้ทากอนทรยศเผาพัน์ของท่านด้วยการใช้ดาบอาบยาสลบทอหลับนายท่านแกทรยศเราเนี่ยลึกก็ผมไม่อยากทำนี่นาความจริงแล้วเราไม่ต้องทำร้ายใครอยู่อย่างสันติก็ดีแล้วไม่ใช่หรอช น่าสมเพชสิ้นดียังแกนะจะไปเข้าใจได้ยังไงแต่ว่ามันยังมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ผมปากน่านอกของแกไปเลยยังแกนะจะไปเข้าใจอะไรที่ท่านชำไปทั้งหมดก็เพื่อแกและเพื่อฉันแล้วก็ปีศาจทุกตัวยังไงล่ะถ้าอย่างนั้นก็คงต้องใช้กำลังแล้วสินนะแกลกหน้าไปก่อนเลยครับนายท่าน ไอ้สัเฮ้ยเริ่มมาที่นี่วนะมันสายเกินไปแล้วไม่มีคำว่าสาย